สวัสดีครับ สวัสดีทริปนี้เดี๋ยวพามาตกปลากัน นะครับ เป็นหมายตกปลา ธรรมชาตินะครับ ที่อยู่บนเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งนะครับ ผมเองทิ้งร้างการตกปลา มานานหลายปีเลยก็ว่าได้นะครับ
เอาเขา
ลำน้ำเจียม เป็นหนึ่งในแม่น้ำสาขานะครับ อีก ที่หนึ่งที่ผมแวะเวียนมาบ่อยๆในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับ มีหลายสาเหตุที่ทำให้เลิก ต้องทิ้งร้างนะครับ หมายตกปลาหรือมาตกปลาที่นี่นะครับ อาจจะด้วยเหตุผล อะไรหลายๆอย่างเนี่ยผมจะทยอยเล่าสู่ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ เนื่องจาก นะครับเป็นเกาะเล็กๆนะครับที่ ไม่มีอะไรเลยนอกจากกอหญ้าแล้วก็ความรกร้าง
แต่วันนี้เราจะไปยึดเกาะ แล้วก็ไปทำที่พักกันครับ เพื่อตกปลา
อุปกรณ์ประเภทเครื่องใช้ไม้สอยรวมถึงแต่กระทั่งอุปกรณ์ตั้งแคมป์ของเราอะครับ เราก็ต้องหาจากฝั่งไปนะครับ เท่าที่เราจะหาได้ นะครับโปรแกรมวันนี้ก็จะเป็นการลกล้างถางหญ้ากันนะครับ บนเกาะเล็กๆนะครับ กับหมีอยู่2คน
วันเสร็จ
หมีเป็นคนท้องถิ่น
อัดเข้าไปเลยหมีอัดเข้าไปเลย
นะครับเป็นคนท้องถิ่น
อัดเข้าไปเลย
ก็ชื่นชอบแล้วก็ หลงใหลในการตกปลาคนหนึ่งก็ชวนกันมา
อัดเข้าไป เสียบเข้าไป
รำลึกความเก่า นะครับ
เป็นแล้วจะสั่นละ
บนเกาะเล็กๆแห่งนี้ ปัจจุบันเรายังไม่สถาปนา หรือตั้งชื่อเกาะแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจบทริป จะว่ากันอีกทีหนึ่ง
หมดกับขอนใหม่โอ้ยหมดแตก
ด้วยความที่ เราปล่อย หมายนี้ไว้นานนะครับ นานน่าจะร่วม น่าจะเกือบ10 ปีก็ว่าได้นะครับ สภาพก็ จะ ไม่ราบเลี่ยงเตียนโล่งเหมือนแต่ก่อนนะครับ แต่เดิมเกาะเนี้ย ก็จะสามารถ มองเดินได้ทะลุได้อ้อมเกาะนะครับ แต่ปัจจุบันก็จะ ถูกธรรมชาติกลืนกินรวมถึง พืชบางชนิด ซึ่งผมมองว่าเป็นพืชแปลกใหม่ นะครับ เป็นพืชแปลกใหม่ประเภทไมยราบ มันจะฝังลึกลงไป ในพื้นที่หน้าดินนะครับ แล้วก็ขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วมาก เป็นอุปสรรคมากในการ ตกปลาหรือลงข่ายหาปลาอะไรเงี้ยครับ พืชประเภทนี้ก็จะกระจายอยู่ทั่วๆไปตามแหล่งน้ำต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่างเก็บน้ำหรือลามไปถึงพวกเขื่อนใหญ่ๆก็มีกลุ่มไมยราบประเภทนี้อยู่นะครับ
อาจจะถางพอหน้ากว้างสัก
บนเกาะ นะครับบนเกาะ
เพราะว่าเราต้องใช้พื้นที่
ความมหัศจรรย์ของเกาะอย่างหนึ่งก็คือ
ตีเบ็ดออกไป
เอ๊ะมันมีหนูเว้ย แล้วก็เป็นหนูนาหนูท้องขาวหนูพุกหนูอะไรเงี้ยนะครับ เยอะแยะมากมายในระหว่างที่เราเดินดูหมายเพื่อที่จะ ทำการลงเหยื่อกันเนี่ย ก็เจอกับเส้นทางเดินของหนูมากมายก็เอาเป็นว่า ถ้าเราตกปลาไม่ได้ รอบนี้เราก็มีหนูกินแน่ๆนะครับ บนเกาะมีกอไผ่ หรือเป็นกลุ่มไม้ที่ยืนต้นตายนะครับเพราะว่าไอ้เกาะแห่งเนี้ยเวลาน้ำท่วมมาเวลาฤดูน้ำมาเนี่ยจะมิดหมดเลยนะครับตรงที่เรายืนตัดหญ้าถางพงกันอยู่เนี่ยก็จะมองไม่เห็นนะครับเราเคลียร์พื้นที่บนเกาะบางส่วนออกนะครับเพื่อทำการตั้งแคมป์ นะครับ หลังจากนั้นก็เริ่ม ปั้นเหยื่อ อ่อยนะครับปั้นเหยื่อก็คือ เป็นลำใบข้าวเนี่ยครับจากโรงสีมาแล้วก็ปั้นผสมน้ำนะครับให้มันเป็นก้อนๆนะครับ เพื่อจะเอาลำชุดนี้นะลำที่ปั้นเป็นก้อนๆนะครับ ไปโปรย
ที่ยัด
ไปวางทิ้งลงในน้ำเลยนะครับ แล้วก็ให้ปลามันกิน นะครับ ทำไมครับทำไมต้องทำอย่างเงี้ยนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยตกปลาเนี่ยครับการอ่อยเหยื่อก็คือ ปลาธรรมชาติเนี่ยเขาจะไม่รู้จักนะครับไม่รู้จักขนมปังไม่รู้จักหัวอาหารไม่รู้จักหัวเชื้ออะไรที่เรามนุษย์ต่างๆคิดขึ้นมากัน นะครับ ก็ การอ่อยเหยื่อเนี่ยคือวิธีการทำให้ปลารู้สึก
เก็บไทยถอยหลังหน่อย
คุ้นเคยนะครับ คุ้นเคยแล้วก็เคยชินกับอาหารชนิดเนี้ยว่ามันสามารถกินได้ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลานะครับว่าสถานที่นะครับ
ออกปีก็ได้นะ
ตัวแปรแล้วก็ประเด็นสำคัญของ บ้านดงสะพังลำน้ำเจียมแห่งนี้นะครับก็คือ ปริมาณผู้คนที่มากมายนะครับมีทั้งชาวประมงที่เขามีอาชีพหาปลาอยู่แล้วโดยตรงนะครับลงข่ายดักอวนอย่างเงี้ย
โยนไปโยนไป
มันมีเครื่องมือประเภทหนึ่ง ที่เป็นไม่เบื่อไม่เมาครับ แก๊งพวกผมก็คืออวนล้อม นะครับ อวนล้อมเป็นศัตรูตัวฉกาจนะครับ อวนล้อมจะอยู่ในกลุ่มประเภทที่ เป็น เครื่องมือ ชาวประมงที่ ผมยอมว่าเขาไม่ค่อยจะลงทุนเลยนะนอกจากซื้อเครื่องมือ คือถ้าเขารู้ว่าผมมาอ่อยลำเมื่อไหร่เนี่ยปุ๊บเขาก็จะเริ่มมาจ้องจ้องเรียบเรียบเคียงด้อมด้อมมองๆนะครับ แล้วก็ จัดการล้อมมันซะเลย
ฉกปลาแล้วยกยางฉกปลา
ล้อมมันตรงที่ปลาขึ้นนะครับตรงที่พวกเราอ่อยเหยื่อกันไว้ ล้อมอย่างหน้าตาเฉยเลยนะ <laughs> ด้วยให้เหตุผลว่า มันเป็นพื้นที่สาธารณะใครจะทำยังไงก็ได้อะไรเงี้ย มันก็เป็นอะไรที่แบบ อีกหนึ่งเหตุผลที่เราเลิกที่จะมาที่นี่กัน นะครับ ประกอบกับปัจจุบัน มีการทำประมงผิดกฎหมายเกิดขึ้นนะครับทำมานานแล้วล่ะทำมาเป็น10 ปีแล้ว ช็อตปลาใช้เครื่องมือผิดประเภทในการหาปลากันนะครับปริมาณปลา ลดลงมากลดลงมากถึงมหาศาลนะครับ
อ้อมเรืออยู่ ไปกูบ่ได้
เหยื่อใหญ่
เอ๊ะ
เหยื่อใหญ่ เหยื่อใหญ่ขอใหญ่ไม่เอา ปลาตัวเล็กเนาะ แล้วเขาไม่มีเหยื่อพวกนี้ด้วย
อืม
เจอเหยื่อที่แหลกเข้าไป
มายืนกันหน่อยดิ วันดะ เพียมาปานอยู่เพียมีเป็นอยู่เพีย
ไม่ได้อยู่ นี่ออกมาหรอ อันนี้นกอะไรนะ
หลังจากอ่อยเหยื่อ นะครับปลากระสูบ เป็นอีกส่วนหนึ่ง ที่บ่งชี้ว่า ปริมาณปลาเนี่ย ที่ลำน้ำเจียมแห่งเนี้ยมันได้ลดน้อยลงนะครับ หลังจากอ่อยเหยื่อเราใช้เวลาตกปลากระสูบนะครับ จนค่ำนะครับจนพระอาทิตย์ตกดินเลย นะครับ ก็ปรากฏว่า เราได้ปลากระสูบนะครับ กัน คนละตัว2ตัวอย่างเงี้ยซึ่งปกติแล้วเนี่ย การตกปลากระสูบโดยใช้เรือหรือไม่อุปกรณ์ของพวกเราขนาดเนี้ย การได้ปลา ตัว2ตัวเนี่ย ซึ่งเราต้องยืนตีเหยื่ออยู่ประมาณ
เทคนิคอย่างหนึ่งของการ
2-3 ชั่วโมงขึ้นเนี่ย ถึงผมถือว่าน้อยมากนะครับผมถือว่าน้อยมากเพราะฉะนั้นการทำประมงในรูปแบบผิดกฎหมายของลำน้ำเชียมแบบนี้เป็นเรื่องที่พูดยาก
เดี๋ยวไปตัดเสียงออก
นะครับเราก็ได้แต่หวังว่า สักวันหนึ่ง นะครับ เขาจะเข้าใจในสิ่งที่พวกเราพยายามบอกกันนะครับเราตกปลากระสูบผมก็มี2คนตกปลากระสูบกันอยู่บนเรือนะครับจนพระอาทิตย์ คล้อยต่ำลง
สิ่งนั้นไม่มีอยู่จริง
นะครับ
แต่เมื่อกี้ดิ้นไปดิ้นมายังหลุดเลยปลา
ก็ เก็บเครื่องไม้เครื่องมือกลับบ้าน แล้วก็รอกันว่าอีกสัก1อาทิตย์นะครับหลังจากปลาคุ้นเหยื่อโดยที่ <laughs> เหยื่อที่เราลงไว้นะครับจะไม่โดนล้อมไปเสียก่อนเราก็หวังไว้เช่นนั้นนะครับ
เสาร์อาทิตย์อะ เที่ยวไปเที่ยวมาคนเล่นน้ำเล่นท่านะ เราอยากลองดูเงียบๆแล้วดูปลามันเป็นยังไง
แล้วแต่มีด้วยเนาะพี่ไม่ว่างมาเนี่ย นะพูดถึงอะแต่ว่าไม่ได้แบบที่เราอยากมาตกทีเดียวอ่ะพี่ว่างตลอดเลยแล้ว
อืม จักหน่อยกูสิบ่ว่างแล้วเนาะ
เออ
หนึ่งอาทิตย์ต่อจากนี้ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร ก็ ต้องรอลุ้นกันต่อไป ว่าเหยื่อที่เราอ่อยทิ้งไว้นั้นปลาจะเข้ามาตอมหรือเปล่า นะครับสัตว์ประหลาดที่เราตามหาหน้าตาจะเป็นยังไง นะครับความหลังครั้งเก่าๆที่เรา เคยมีความทรงจำที่ดีที่นี่นะจะเป็นอย่างไร
เชือกแดงอยู่ไหนพี่แจ๊บ
นะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง แล้วเจอกันในคลิปลำดับ ต่อไปจากนี้ สวัสดีครับสวัสดี